ในตอนนี้ฉันก็อายุจะเข้าห้าสิบปีแล้วเริ่มเห็นผมหงอกบนหัวตัวเอง จึงทำให้ฉันสนใจอยากรู้ชีวิตหลังความตายมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของจิตเพราะจิตคือตัวเราที่ไปเวียนว่ายตายเกิดตามผลของกรรมตามหลักความเชื่อค่ะองค์พระพุทธศาสนาซึ่งคำว่าจิตเป็นคำที่มีความหมายหลากหลายในแง่ต่างๆขึ้นอยู่กับบริบทที่ใช้และมีการใช้งานในหลายสาขาของปรัชญาวิทยาศาสตร์และศาสนาในทางปรัชญาและศาสนาคำว่าจิตมักเกี่ยวข้องกับความคิดความรู้สึกและความตระหนักนอกจากนี้ยังมีความเชื่อทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับจิต ตั้งแต่ศาสนาฮินดูพุทธจนถึงศาสนาคริสต์ในศาสนาพุทธคำว่าจิตมีความหมายเกี่ยวกับความตระหนักความสงบและความรู้สึกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางจิตใจในการตระหนักถึงความเป็นจริงนอกจากนี้ในศาสนาฮินดูคำว่าจิตมักเกี่ยวข้องกับการตระหนักถึงตัวตนและการเชื่อมโยงกับสิ่งที่มากกว่าตัวเราเองความเชื่อในจิตยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการเกิดการตายของมนุษย์ซึ่งเป็นเรื่องที่คุ้นเคยในศาสนาและปรัชญาเราเคยสังเกตเห็นไหมว่ามนุษย์หรือสัตว์จะมีการทำงานควบคุมโดยตรงด้วยจิตเป็นสัญชาตญาณติดตัวมาแต่กำเนิดเพื่อให้ เรามีชีวิตอยู่รอดได้ในโลกนี้ให้ยาวนานที่สุดซึ่งก็จะมีสัญชาตญาณขั้นพื้นฐานได้แก่กินนอนสืบพันธุ์อารมณ์โลภโกรธหลงกลัวเป็นต้น และเราจะสังเกตเห็นสัญชาตญาณของสัตว์จะมีความสามารถในการรับรู้และประสบการณ์ทางอารมณ์ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามชนิดของสัตว์จากการศึกษาของฉันพบว่าต้นกำเนิดของจิตเกิดจากการทำงานของสมองและสมองเกิดจากเซลล์สมองของเราสร้างขึ้นจากเซลล์จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเซลล์สองประเภทหลักๆคือเซลล์ประสาทและเซลล์เกลียทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อนทำให้สมองสามารถทำหน้าที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการรับรู้การเรียนรู้การจดจำการคิดการตัดสินใจและการควบคุมการเคลื่อนไหวนอกจากเซลล์ประสาทและเซลล์เกลียแล้วสมองยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกเช่นหลอดเลือดเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและน้ำหล่อเลี้ยงสมองไขสันหลังซึ่งชาวยในการหล่อเลี้ยงและป้องกันสมองซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าจิตของเราเกิดจากสมองและสมองนั้นก็เกิดจากเซลล์และเมื่อเราตั้งคำถามว่าเซลล์เกิดขึ้นได้อย่างไรคำตอบก็คือเซลล์เกิดจากกระบวนการที่ซับซ้อนและยาวนานมากซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาและค้นคว้ากันอยู่แต่โดยสรุปแล้วว่าเซลล์ไม่ได้เกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะแต่เกิดจากการระวอมตัวกันของโมเลกุลต่างๆที่มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนจนก่อให้เกิดโครงสร้างที่มีชีวิตกระบวนการก่อกำเนิดเซลล์แรกเริ่มนั้นยังเป็นปริศนาแต่มีทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดคือทฤษฎีการเกิดขึ้นเองของชีวิตซึ่งสันนิษฐานว่าเซลล์แรกเริ่มเกิดขึ้นจากสสารไม่มีชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นในมหาสมุทรเมื่อหลายพันล้านปีก่อน องค์ประกอบหลักของเซลล์ประกอบด้วยโมเลกุลอินทรีย์ขนาดใหญ่เช่นโปรตีนกรดนิวคลีอิก ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ คาร์โบไฮเดรตและลิพิดซึ่งโมเลกุลเหล่านี้จะมารวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นเช่นออร์แกเนลต่างๆภายในเซลล์และสุดท้ายก็ก่อตัวเป็นเซลล์ที่มีชีวิตการเกิดเซลล์ใหม่ในสิ่งมีชีวิตปัจจุบันเกิดขึ้นจากกระบวนการการแบ่งเซลล์ซึ่งเป็นกระบวนการที่เซลล์หนึ่งแบ่งตัวออกเป็นสองเซลล์ใหม่โดยเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีสารพันธุกรรมเหมือนกับเซลล์แม่ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เกี่ยวกับเซลล์ คือ หนึ่ง เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือจุลินทรีย์ล้วนประกอบด้วยเซลล์ สอง เซลล์มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันเซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับหน้าที่ของเซลล์นั้นๆ สาม เซลล์มีกระบวนการทำงานที่ซับซ้อนภายในเซลล์มีกระบวนการทางชีวเคมีเกิดขึ้นมากมายเช่นการสร้างโปรตีนการหายใจของเซลล์และการแบ่งเซลล์ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาลงไปก็จะเห็นแล้วว่าจิตก็คือตัวเราและจิตนั้นก็เกิดจากการทำงานของสมองสมองนั้นเกิดจากเซลล์และเซลล์เป็นสสารประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าอะตอมซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของธาตุธาตุต่างๆสามารถรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบได้มากมายซึ่งเจ้าอะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุทางเคมีที่ยังคงรักษาสมบัติทางเคมีของธาตุนั้นไว้อะตอมประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กกว่าสามชนิด ได้แก่ หนึ่ง โปรตอนอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกอยู่ในนิวเคลียสของอะตอม สอง นิวตรอนอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่ในนิวเคลียสของอะตอม สาม อิเล็กตรอนอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบโคจรรอบนิวเคลียส และโครงสร้างของอะตอมจะประกอบด้วย หนึ่ง นิวเคลียสเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางของอะตอมประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน สอง เปลือกอิเล็กตรอนเป็นบริเวณที่อยู่นอกนิวเคลียสซึ่งเป็นที่อยู่ของอิเล็กตรอน และเมื่อฉันนั่งพิจารณาย้อนไปหลายล้านปีตอนเกิดสสารคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นเป็นจักรวาลในกาลนั้นพวกเราก็เป็นแค่อะตอมตัวหนึ่งที่ล่องลอยในอวกาศในจักรวาลเกิดจากอนุภาคต่างๆก่อตัวขึ้นนอเป็นอะตอมที่ได้รวมตัวกันเป็นดาวฤกษ์กาแล็กซี่และโครงสร้างอื่นๆในจักรวาลและเกิดโลกของเราแล้วจึงได้เกิดสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมทั้งมนุษย์ด้วยซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างร่างกายรวมทั้งระบบการทำงานร่างกายของเราเกิดจากเซลล์เป็นผู้สร้างและเซลล์ทำงานภายใต้ระบบธรรมชาติธรรมชาติอยู่ภายใต้ระบบจักรวาลจักรวาลอยู่ภายใต้ระบบเอกภพซึ่งโลกก็อยู่ในกาแล็กซี่หนึ่งในเอกภพนี้เช่นกันและเอกภพนั้นมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับระบบต่างๆโดยมีอิทธิพลต่อระบบเหล่านั้นผ่านทางกฎทางฟิสิกส์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างไรก็ตามการควบคุมของเอกภพไม่ได้เป็นไปในลักษณะของการสั่งการโดยตรงแต่เป็นไปในลักษณะของอิทธิพลและการกำหนดกรอบมากกว่าซึ่งก็จะดูเหมือนว่าระบบเอกภพถูกควบคุมหรือสั่งการโดยจิตแต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเอกภพทำงานภายใต้กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เช่นแรงโน้มถ่วงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงนิวเคลียร์ซึ่งเป็นกฎที่อธิบายปรากฏการณ์ณทางธรรมชาติส่วนมุมมองทางปรัชญาและจิตวิญญาณเชื่อว่าเอกภพอาจมีจิตสำนึกในระดับใดระดับหนึ่งซึ่งอาจมีอิทธิพลต่อการทำงานของเอกภพบางความเชื่อเน้นถึงความเชื่อมโยงระหว่างจิตของมนุษย์กับเอกภพโดยเชื่อว่าจิตของมนุษย์อาจเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกที่ใหญ่กว่าของเอกภพซึ่งในมุมมองทางวิทยาศาสตร์จิตคือซอฟต์แวร์สมองคือฮาร์ดแวร์ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมคือจิตใจของเราเกิดจากการทำงานของสมองโดยสมองเปรียบเสมือนฮาร์ดแวร์ที่ประมวลผลข้อมูลและจิตใจเปรียบเสมือนซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนฮาร์ดแวร์นั้นและจากการใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำงานของฉันจึงดูเหมือน เอ ไอ มีการทำงานคล้ายคลึงจิตมนุษย์ที่มีความซับซ้อนและมีความสามารถที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถเลียนแบบได้ฉันก็จะเฝ้าดูติดตามหาคำตอบต่อไป